สวัสดีครับเพื่อนๆ ทักทายกันตอนดึกๆนะครับ สำหรับผมว่างก็ช่วงนี้ครับ แวะออกกำลังกายก่อน ค่อยกลับห้องอาบน้ำนอน พรุ่งนี้ก็เข้าเวรเช้าต่อ วันนี้ผมจะมาดันพื้นโชว์เพื่อนๆครับผม ติดตามผลงานครับ โอ้ โอ้ เบาๆครับ 20 ที เชื่อว่าทุกคนต้องทำได้ครับ บ๊ายบาย